พระพุทธเจ้าพระองค์แรกที่ตรัสรู้ก่อนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีอยู่จริงๆ และมีคัมภีร์ปฐมมูลรับรองพระนามคือ พระติกขคัมมะสัมมาสัมพุทธเจ้า หอสมุดแห่งชาติมีคัมภีร์เก่าๆมากมายที่ยังไม่ได้แปล และมีสุดยอดคัมภีร์อีกหลายๆคัมภีร์ที่คนไทยยังไม่รู้ และเป็นของเถรวาทแท้ๆด้วย พระติกขคัมมะสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปฐมที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันทรงตรัสแสดงแก่ท่าน พระอัญญาโกณฑัญญะ และพระปฐมสาวกทุกองค์ในศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็จะทูลถามพระประวัติของพระพุทธเจ้าองค์ปฐม พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตทุกพระองค์ ก็จะทรงตรัสแสดงให้พระปฐมสาวกได้ฟัง แม้มาในศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกัน คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่มาก ต้นฉบับเป็นภาษาล้านนา คณาจารย์ของกรมศิลปากรได้แปลรวมไว้อยู่ในหนังสือเล่มใหญ่ ชื่อว่า โลกุปปัตติ อรุณวดีสูตร ปฐมมูล ปฐมกัป มูลตันไตร และถ้ามีปัญหาถามว่า พระพุทธเจ้าองค์แรกในพระพุทธศาสนาที่ตรัสรู้ก่อนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงพระนามว่าอะไร พระพุทธเจ้าพระองค์นี้อุบัติขึ้นก่อนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และพระองค์ไม่เคยได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อื่นมาก่อนเลย เพราะยังไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก่อนหน้านั้นแม้แต่องค์เดียว พระพุทธเจ้าพระองค์นี้ใช้ระยะเวลาในการประทับนั่งบนโพธิบัลลังก์เป็นเวลายาวนานกว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่เกิดขึ้นมาภายหลัง คือทรงใช้เวลา ห้าพัน ปี นั่งประทับตรัสรู้อยู่ใต้ต้นไม้ ยี่สิบห้า ต้น ต้นละ สองร้อย ปี เพราะพระองค์ไม่เคยสร้างพระบารมี และไม่เคยได้รับพุทธพยากรณ์ในศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาก่อนเลย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมมูล พระองค์นั้นทรงพระนามว่า พระติกขคัมมะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มีพระชนมายุหนึ่งแสนปี แล้วจึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้ทรงพยากรณ์เป็นพระองค์แรกว่า ต่อไปภายภาคหน้า ตระกูลของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งจะมาตรัสรู้ต่อจากพระองค์ จะมีสามตระกูลคือ หนึ่ง ปัญญาธิกะ สอง สัทธาธิกะ สาม วิริยาธิกะ ซึ่งมีเหตุมาจากมานพสามคน ได้มีศรัทธาเลื่อมใส ปั้นพระพุทธรูปเหมือนพระติกขะ คนแรกมีวิริยะน้อย และต้องการจะปั้นให้เสร็จเร็ว พระรูปที่ปั้นจึงมีขนาดเล็กที่สุด ด้วยผลแห่งกรรมนี้จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ประเภทปัญญาธิกะ คือใช้เวลาในการสร้างบารมีน้อย เพื่อให้ตรัสรู้ได้เร็วที่สุด และพระวรกายก็เล็กเหมือนกับพระรูปที่ปั้น คนที่สองมีศรัทธามาก แต่มีวิริยะน้อย ปั้นเหมือนพระติกขะมากกว่าคนแรก พระรูปมีขนาดปานกลาง ด้วยผลแห่งกรรมนี้จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ประเภทสัทธาธิกะ คือใช้เวลาในการสร้างพระบารมีปานกลาง คนที่สามมีวิริยะแก่กล้ามากที่สุด และต้องการจะปั้นพระพุทธรูปให้เหมือนพระติกขะมากที่สุด จึงได้ใช้ระยะเวลาในการปั้นนานที่สุด และพระพุทธรูปที่ปั้นขนาดใหญ่เท่าองค์จริง ด้วยผลแห่งกรรมนี้จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าช้าที่สุด แต่มีพระรูปกายสูงใหญ่มากที่สุด ใช้เวลาในการสร้างบารมีนานที่สุด พระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายแห่งมหาภัทรกัปนี้ ในอนาคตกาลในช่วงที่อายุกัปลดเหลือ แปดหมื่น ปี ในอันตรกัปที่สิบสามของอสงไขยกัปที่สี่แห่งมหาภัทรกัปปัจจุบัน ในการนั้นสิริมหามายาเทพบุตรจักทรงจุติจากดุสิตเทวโลกลงมาปฏิสนธิในมนุษย์โลก เพื่อบังเกิดเป็นพุทธมารดาของพระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ และพระนาถเทวเทพบุตรจักทรงจุติจากดุสิตเทวโลกลงมาปฏิสนธิบังเกิดเป็นพระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์พระองค์นั้น และจักทรงตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าและเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายแห่งมหาภัทรกัปนี้ จนถึงการสิ้นยุคแห่งพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่ห้ามหาภัทรกัปอันแผ่นดินโลกธาตุปัจจุบันก็จักสูญสิ้นจากพระพุทธศาสนาเป็นเวลานาน จนถึงมีไฟบรรลัยกันมาเผาผลาญล้างแผ่นดินทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาลให้พินาศไปจนหมดสิ้น ต่อแต่นั้นชั่วกาลนาน จึงจักบังเกิดมีแผ่นดินโลกธาตุตั้งใหม่ขึ้น แต่แม้จะมีมนุษย์และหมู่สัตว์เป็นอันมากมาบังเกิด แต่ผืนแผ่นดินนั้นก็แผ่นดินแห่งสุญญมหากัปอันสูญเปล่า เพราะจักไม่มีพระโพธิสัตว์เสด็จอุบัติลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ เป็นเวลาชั่วกาลนานถึงหนึ่งสุญญอสงไขย ฉะนั้นใครที่ไปเกิดในช่วงนั้นจักเสียเวลาเปล่า และคงมีแต่อบายภูมิเป็นสัมปรายภพของสัตว์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นจงตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาไปพบพระศรีอานเพื่อฟังธรรมและบรรลุธรรมในพุทธันดรหน้านี้เสียเถิด พระพุทธเจ้าสมณโคดม ทรงเคยบำเพ็ญบารมีสิบทัศที่แผ่นดินไทย เรื่อง เมืองไทยเป็นแดนพุทธภูมิ พระพุทธเจ้าสมณโคดมทรงเคยบำเพ็ญบารมีสิบทัศที่แผ่นดินไทย ปกิณกะธรรมของหลวงปู่ตื้ออาจารธัมโม เล่าธรรมโดย หลวงปู่จางมหาปุญโญ หลวงปู่ตื้อยืนยัน พระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบัน ทรงเคยบำเพ็ญบารมีสิบทัศ และเคยเสวยชาติในเมืองไทยหลายครั้งหลายสถานที่ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่การบำเพ็ญบารมีสิบทัศขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการเสวยชาติมาเกิดเพื่อบำเพ็ญบารมี ในการก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั้น หลวงปู่ตื้อได้เคยเทศบอกเล่าไว้ดังนี้ บารมีสิบทัศของพระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบัน หลวงปู่ตื้อบอกไว้ว่า หนึ่ง ทานบารมีพระเวสสันดร อยู่ที่มหาชัยจำปาสัก สอง ศีลบารมีพญานาคเผือกภูริทัต อยู่อำเภอจอมทองเชียงใหม่ สาม เนกขัมมะบารมี เตมียใบอยู่เมืองพาราณสี สี่ ปัญญาบารมีมโหสถ กรุงเทวหะ ห้า วิริยะบารมี มหาชนกตกน้ำเป็นไทยเงี้ยว หก ขันติบารมี จันทกุมาร เมืองยวน ตุมวังฟ้ารอน หาดตังเง้ ชายง่วนเดี่ยว เจ็ด สัจจะบารมี วิทุระบัณฑิต จังหวัดสุโขทัย แปด อธิษฐานบารมี เนมิราช เมืองม่านอ่างวหงสา เก้า เมตตาบารมี สุวรรณสาม จังหวัดอุตรดิตถ์ สิบ อุเบกขาบารมี พรหมนาถ กรุงกบิลพัส อย่าสงสัย ด้วยเหตุนี้เอง ศาสนาพุทธยังย้ายมาอยู่เมืองไทย ตั้งมั่นอยู่ได้ ชาติที่เป็นนกยูงทอง ก็อยู่วัดพระเจ้าน้ำโมงท่าบ่อ ชาติที่เป็นลิงเผือก ก็อยู่วัดหินหมากเป้ง ชาติที่เป็นนกคุ้มเฒ่าดุมเกวียน ก็อยู่ธาตุพนม ชาติที่เป็นกระต่ายให้ทานเนื้อ ก็อยู่วัดป่าห้วยทราย หลายภพหลายชาติก็อยู่เมืองเหนือ พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันนี้ บำเพ็ญบารมีเกิดตายในเมืองไทยนี้มาก เมืองไทยจึงเป็นเมืองของโพธิสัตว์ เกิดมาบำเพ็ญบารมี